เดจเนี่ยปนเเตสกลงลวอันตร์ชวนนอด้แบบจบยาปีบามไหมน่าสงมาสกลงป้องลีลานี่เร็จด้วยสลงป้อจบยาปีตัวบามไหมเจนสวยสงกานสงการสงกานยีกษซาเร่เล่นน้ำเล่นสวากษะซาเรเนาะน้ำสวะยีเล่นน้ำเล่นน้ำเล่นน้ำยีกระซาตี ยีลาวเนี่ยだからอะโหเป็ดตาเพี้ยนน่ะเหมาะอ๋อป่ะเนาะดีได้มั้ยยีลาวน่ะอะล่ะจ้ะเนาะรดน้ําลูกอแตนทั่วไปดีรดน้ํากะติเป็นยีลาวนะปั้นเป็นยีลาวนะอะล่ะเนี่ยต้มได้ละหย่าบารดน้ําละอแตนทั่วมาบารดน้ํารดน้ํารดน้ํายีเป็ดเตยีเป็ดเตยีเพี้ยนน่ะเนาะ สาดน้ำศาสตร์มา้าอแต่ใน,นสองอา,าพิบบาทเอ๊ะาสน้ำสาสตน้ำสาสตน้ำหยิบป,ปดปป้อยิเชนเนสลองปาลีลานี่เด้ดดูด้วยสลองปองจะีาบีวาไหมสอองอสงสระอกเพื่ทาบาทเะกรอานอตอกรานสงกราน ตีต่อเต่ากรานาล็อกแต่ไม่ถช่อาบา้าบูไม่กรานป่าเยาลยลาวงะอาทูสกัลลอมสิป่าเลยรัสเซียคริปดิทเมาเต็มใจไปภูบาเลยสออกงอสงกรอานอกรานสงกรานสงกรานเดจแยมบาเล่นน้ำยีกะซาเลยอเอโนอเลนไมเอกเล่นนออัมน้ำไมโทน,น้ำเล่นน้ำ รอเอนนเล่นแมมเอกเล่นนออำนำไม่โทน้ำเล่นน้ำเล่นน้ำยีกระซาดเดรถน้ำยีล้งตีรออกดรอรดีจาริมาสระอกพทธาบรนออำนำไม่โทน้ำรถน้ำรออกดรอรนออำนำไม่โทน้ำ รถน้ำยีลองตีสาสน้ำยีปดเนาะสออาดอดศอาสนออำนำไม่โทนน้ำศาสน้ำอ่ะแต่เนเน้นนนสวมาบใช่ปเปาได้ตัวสระอาในยีทาเรตัวจ,จมามโุสัตน้ำอ่ะรู้ไอตัวมาทวายบาบุศาสน้ำรูอแต่ถวยหมาบว่าสออารอศาสนออำน,น,นำไม่โทนน้ำ ສາດນ້ຳສາດນ້ຳຍີປັດຕາဖြစ်ပါແຫຼະອັນນີ້တ <c oughs> ော့ດີນາມဆိုແລະຍີဆိုແລະສະກະລົງອຶດລຸດຊິຍີກະຊາຍີລ້າງນາຍີປັດຕາອະກົງລົງຈ້ອງປີ້ပြောລູຢ່າວ່າລະບໍເນາະຍີກະຊາແລ້ວໂຊຍິນເຫຼດນ້ຳຍີລ້າງແນໂຣດນ້ຳຍີປັດແດສາດນ້ຳເນາະດີສະກະລົງလေးໂຕຈ້ອງຈ້ອງປີ້ຂໍລູຢ່າໄດ້ ဒီခလုတ်လေးတွရှိမယ်ဆိုရင် like and share လေးလှုပ်ပေးပါ subscribe လေးလည်းလှုပ်ထားပါသင်စီချနေရလေးတွေကို comment ပေးခဲ့လို့ရပါတယ်ထိုင်းစာကိုစနစ်တကျနဲ့အတန်အထက်ပြပြီးတက်ချင်တဲ့ဆိုရင် online သင်နေရှိပါတယ်ဆက်တွယ်ခဲ့လို့ရပါတယ်နေ့စဉ်သုံးထိုင်းစလုံးလေးတွေကိုလေ့လာနေတဲ့သူအတွက်အကောင်းမဝယ်လို့ရပါတယ်ဆက်တွယ်ခဲ့ပါနော် sawasdee kha